สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับคอร์นเฟลกคุกกี้นะคะสูตรนี้เปิ้ลใส่ ลูกเกดกับ วอลนัทลงไปด้วยนะคะใส่ถั่วด้วยใส่ลูกเกดด้วยนะคะเปิ้ลอบถาดดำนะคะแต่นี่ก้นก็ไม่ดำนะคะปกติเลยคุกกี้สูตรนี้กรอบเบาอร่อยมากๆค่ะร่วนนี่แล้วก็กรอบมากนะคะด้านในมีทั้งลูกเกดทั้งถั่ววอลนัทนะคะกรุบกรอบอร่อยค่ะวิธีทำไม่ยากนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe ถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ ในถ้วยนะคะในถ้วยมันมีเป็นลูกเกดนะคะ นะใครจะใช้ผลไม้อื่นก็ได้นะคะเป็นแคนเบอรี่ก็ได้นะคะหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะสำหรับสูตรนี้นะคะก่อนจะใช้ผลไม้แห้งทุกครั้งนะคะเราจะแช่น้ำเดือดหรือน้ำร้อนนะคะแช่ทิ้งเอาไว้สัก10 ถึง 15 นาทีนะคะเราค่อยสะเด็ดน้ำก่อนนำมาใช้นะคะ ในถ้วยนะคะคือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะเปิ้ลจะใส่ ผงฟูนะคะผสมเอาไว้กับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะผงฟูเปิ้ลใช้เป็นซองเล็กๆเขาจะได้แบบว่าสดใหม่ตลอดนะคะ ตักแล้วปาดให้เรียบแบบนี้นะคะ นะครึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะเราจะคนให้เขากระจายตัวเล็กน้อย พักเอาไว้ค่ะ ในอ่างผสมนะเปิ้ลมีเนยนะคะเนยนิ่มแต่ยังเย็นอยู่นี่ให้ดูว่านิ่มแบบนี้นะคะนี่นิ่ม นิ่มนะคะนี่ให้ดูนี่นิ่มแต่ยังเย็นๆอยู่นะคะเปิ้ลมีเนยนิ่มจากนั้นเปิ้ลจะใส่น้ำตาลทรายค่ะเดี๋ยวเราจะตีเนยกับน้ำตาลทรายนะคะใส่น้ำตาลทรายลงไป เกลือค่ะเล็กน้อย นะคะแล้วก็ใครมีน้ำตาลทรายวานิลาใช้น้ำตาลทรายวานิลาก็ได้นะคะหรือจะใช้เป็นกลิ่นวานิลาก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ชอบนะคะเปิ้ลใส่กลิ่นวานิลานะคะเล็กน้อยค่ะกลิ่นวานิลาของเปิ้ลเป็นแบบเข้มข้นนะคะเพราะฉะนั้นเปิ้ลจะใส่นิดเดียว ประมาณ1/4ช้อนชา นะคะเป็นแบบเข้มข้นมาใส่แค่1/4ช้อนชาก็หอมมากแล้วนะคะใครใช้กลิ่นวานิลาแบบไหนก็อาจจะใส่ครึ่งถึง1ช้อนชานะคะอันนั้นแล้วแต่คุณภาพของกลิ่นวานิลาที่เราใช้นะคะจากนั้นนะคะเปิ้ลจะตีเนยกับน้ำตาลทรายและเกลือนะคะให้ขาวขึ้นฟูเล็กน้อยค่ะ โอเคเปิ้ลตีจนเขาฟูนะคะเราจะเห็นความฟูของเนยนะคะ ปัดอ่างค่ะ นะคะจะฟูๆประมาณนี้นะคะอย่าตีจนฟูมากนะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเนยละลายนะ โอเคประมาณนี้นะคะจากนั้นนะคะเราจะร่อนแป้งกับผงฟูที่เราผสมกันเอาไว้นะคะลงไปค่ะ เมื่อร่อนแป้งผงฟูเสร็จแล้วนะคะผสมให้เข้ากันขั้นตอนนี้ใครจะใช้พยางก็ได้ใช้ตะกร้อ ก็ได้นะคะ นะสูตรนี้ใช้เครื่องตีก็ได้ใช้ตะกร้อมือก็ได้นะคะใครไม่มีเครื่องตีก็ใช้ตะกร้อมือได้นะคะ แต่ถ้าทำเยอะๆทำหลายๆสูตรเบิ้ลหลายๆสูตรจะต้องใช้ ที่ตีนะคะจะผสมกันดีกว่า โอเค ผสมนะคะให้หมดผงแป้งดี แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะใส่ถั่วค่ะถั่ววันนี้เปิ้ลใช้เป็นวอลนัทนะคะใครมีถั่วอื่นใส่ได้ค่ะแล้วแต่ชอบ นะจะเป็นอัลมอนด์ก็ได้แมคคาเดเมียฮาเซลนัท อะไรก็ได้นะคะส่วนผลไม้แห้งเปิ้ลใช้เป็นลูกเกด ใครจะใช้เป็นผลไม้แห้งแบบอื่นก็ได้หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะทั้งถั่วทั้งลูกเกดนะอันนี้เป็ดแล้วแต่นะคะหรือใครจะใช้เป็นช็อกโกแลตชิพก็ได้นะคะ คนให้เขากระจายตัวทั่วๆค่ะ ดูให้หมดผงแป้งนะคะด้านล่าง เนี่ยคน เอาพายตลบขึ้นมาด้วยนะคะ ปาดอ่างให้ดีนะคะ ให้ส่วนผสมกระจายตัวทั่วๆโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ไม่ก็พลิกมาดูด้วยนะคะว่าไม่มีผงแป้งขาวๆนะคะ นะว่าไม่มีเป็นเศษได้เล็กๆแต่ว่าไม่ใช่เป็นผงแป้งขาวๆนะคะโอเคเรียบร้อยเดี๋ยว ตอนนี้นะคะไปวอร์มเตาเอาไว้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปแล้วก็เตรียมอบค่ะเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปคุกกี้กันนะหรือตักคุกกี้วางบนถาดเหมือนเดิมนะคะเพิ่งใช้ถาดดำในการอบนะคะที่บ้านมันมีแต่ถาดดำนะคะถาดดำอบได้ค่ะไม่จำเป็นจะต้องซื้อถาดอลูมิเนียมใหม่นะคะเปิ้ลเตรียมจานที่ใส่คอร์นเฟลกเอาไว้แล้วนะคะเปิ้ลจะตักขึ้นมาเปิ้ลใช้ ช้อนตวงเปิ้ลใช้ช้อนตวงที่เป็น1ช้อนโต๊ะนะคะตวงนะคะ เปิ้ลตักขึ้นมาค่ะแบบนี้นะคะ1ก้อน1ช้อนนะคะใส่ลงไปในคอร์นเฟลกค่ะนะคะ ใส่ลงไปเลย แบบนี้นะคะจากนั้นนะเอาคอร์นเฟลกเนี่ยกดกด นะให้ติด แบนๆนิดนึงนะคะให้ทำให้แบนๆนิดนึง แปะลงไปค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ วางเรียงบนถาดอบได้เลยค่ะ ตักนะคะ1ช้อนโต๊ะ นะ ก้นจะได้เท่าๆกันนะคะ จากนั้นคลุกคอร์นเฟลกค่ะ นะคะ กดให้แบนๆประมาณนี้นะ ไม่ต้องหนามากนะคะ วางไม่ต้องห่างกันมากไม่ต้องห่างกันมากนะคะ เพราะว่าคุกกี้สูตรนี้จะไม่ค่อยขยายตัวนะคะ เขาจะไม่บานออกนะคะ คุกกี้เขาจะไม่ค่อยบานออกนะคะ เราวางติดๆกันได้ค่ะ เปิ้ลปั้นหมดแล้วนะคะเปิ้ลได้ประมาณ 17 ก้อนนะคะ สูตรนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 17 ถึง 18 ก้อนนะคะ จากนั้นนะคะเรานำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะน่าทานใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะวางเอาไว้ในถาดนะคะ สักประมาณ 3 นาทีนะคะ 2-3 นาทีก่อนที่จะเอาไปพักให้เย็นบนตะแกรงนะคะ ตอนนี้คุกกี้เขายังนิ่มๆอยู่นะคะ ถ้าเอาออกจากถาดตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเสียทรงได้นะคะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ